ครับ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี เหล่าอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ช่องทรง ชาแนลครับ วันนี้พบกับ ช่องทรง ชาแนลในวันจันทร์นะครับ วันจันทร์วันจันทร์ที่ ยี่สิบ ยี่สิบ ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ช่วงนี้ ก็ยังอยู่ในช่วงเทศกาลงานบุญกฐินนะครับเนาะหลายๆพื้นที่ ตะเวน นะครับตะเวนทำบุญ กฐิน <laughs> ช่วงนี้ทอดกฐินนะครับเนาะหลายๆวัดเอา บางคนตั้งปณิธานไว้ ทอดให้ได้อย่างน้อยเก้าวัดเอารวมเป็น เจ้าภาพบุญกฐินอย่างน้อยเก้าวัด เออได้เก้าวัดแล้วก็โอเคแล้วปีหนึ่งเนาะครับเนาะ ตามกำลังศรัทธาเนาะครับเนาะว่า มีหลายวัด ครับนี่ตามกำลังศรัทธาครับ เอามาว่ากันเรื่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องเอ้ยเมื่อคืน มาหมดจังหวัดเลย <laughs> เมื่อคืนนะครับ นาด้วงนะครับนาด้วงจังหวัดเลยโอ้ยมาหมดจังหวัดแล้วพี่น้องเอ้ย คนเป็นหมื่นเนาะ คนเป็นหมื่นคนเป็นหมื่นอืม เยอะงานฟรีงานฟรี <laughs> ครับ คน คนเรือนหมื่นพี่น้องเอ้ยมวนกรุ๊ป สาวน้อยเพชรบ้านแพงเอาวันนี้ ยี่สิบ วัดมัช ฉิมงคลวัดมัชฉิมงคล นะครับ บ้านนากลาง ตอนาเหล่าอนาวัง จังหวัดหนองบัวลำพู หนองบัวลำพูเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องอยู่ใกล้นั้น นาวังหนองบัวลำพูไปให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงพี่น้องครับ คนก็น่าจะอะหยะคือเก่าคือเดิมนะครับเนาะฝนก็น่าจะ เริ่มเบาบางและเริ่มน่าจะ เข้าสู่ปลายนี่เข้าสู่ต้นฤดูหนาวแล้วเนาะตอนนี้ ครับหลายพื้นที่อากาศเย็น เอา เริ่มจะปลอดเริ่มจะปลอดฝนแล้วพี่น้องครับ ส่วนวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเดินทาง นะครับไม่มีคิวเนาะวันที่ยี่สิบเอ็ดเห็นว่าง ตามคิวงานเนาะครับเนาะ กับมหาสารคาม คิวงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับไม่แน่ใจพอไม่ไม่ ไม่ได้ลงนะครับเนาะไม่ได้ลงใน
ทินนาทานา
ทางเพจทาง
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เฟซบุ๊กเนี่ย
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมระยะมัชฌะปมาทฐานาเวระมณี
ช่วงนี้เรามีพระมาสึกกับหลวงปู่เนาะครับเนาะเอาหลวงปู่ก็ สึกพระนะครับพระ ออกพรรษาแล้วก็มีสึกมี <laughs>
ปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยัน
หลังจากเข้าพรรษาสามเดือนไตรมาสแล้วเนาะครับเนาะเอาคนไหนมีงานมีนั่นก็
ยันติตัสมา
สึกไปทำงานเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเอา คนบวชได้หนึ่งพรรษาก็ถือว่าดีแล้วเนาะอืมตามจริงสมัยนี้มีแต่ มีแต่พระโรงงาน พระโรงงานบวชได้เจ็ดวันสิบห้าวันก็ต้องสึกอะไรอย่างงี้เนาะเอา พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ตรงนี้หลวงปู่อยู่ในศาลาเนาะครับเนาะ ปู่อยู่ในศาลากำลังสึกพระ
อิมานิมะยังภันเต
อืม
ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต
เมื่อวานไม่ได้มาเนาะครับเมื่อวานไปงาน
อิมานิ
บุญกฐินไปโรงทานครับทำโรงทานไปงานบุญกฐินนะครับเนาะก็ทำ
ปฏิคันหาตุ
ตัวรถช่องนะครับไปร่วมโรงทานกับทาง ที่พักสงฆ์ นะครับทรัพย์สำรวยนะครับสารพี นะครับเนาะเอา
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
คอยสะสมบุญไปเนาะครับเนาะพี่น้อง <laughs> สะสมไปเรื่อยๆทุนน้อยแล้วก็สะสมไปเรื่อยๆไม่ต้องไป
ขอถวาย อันเป็นบริวาร
ไม่ต้องไป
ทั้งหลายเหล่านี้
ขยึกขยืออะไรแบบมากมายเนาะทำตามกำลังศรัทธาเนาะพี่น้องเนาะ
สงฆ์จงรับ
คอยสะสมไปคอยสะสมไป
เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระสึกพระสึกเป็นทิศแหละที่นี่เอา เอาเป็นยังไงพี่น้องช่วงนี้ครับลงทะเบียน คนละครึ่งพลัด เอา ตั้งแต่หกโมงนะครับเป็นต้นไปนะครับถึงสี่ทุ่ม คนละครึ่งพลัดคนละครึ่งพลัด นะครับเอาสำหรับ ราย ท่านที่ถือบัตรสวัสดิการ แห่งรัฐนะครับก็ไม่ต้องลงนะครับเนาะอันนี้ได้โดยทาง รัฐบาลจะโอน ให้เลยนะครับเนาะ ส่วน คนเสียภาษีปกติทั่วไปนะครับเนาะก็ ลงทะเบียนนะครับแล้ว ทาง รัฐบาลจะแจ้งนะครับว่าใครได้ สองพันสี่ร้อย ใครได้ สองพัน นะครับเนาะเอา เข้าไปที่แอป หรือโหลดแอปเป๋าตังนะครับเนาะแล้วก็ลงทะเบียนนะครับ ส่วนรายเก่านะครับ เมื่อเข้าไปที่แอปเป๋าตังนะครับ ก็ยืนยันตัวตน นะครับเข้าไปที่ G Wallet เนี่ยคนเลือกสัญลักษณ์นะครับ คนละครึ่งพลัดนะครับก็จะขึ้นนะครับว่าท่านได้เท่าไหร่เนาะ เอา เปล่าลงครับยี่สิบล้านสิทธิ์ เต็มอะไรก็คือ หยุดตรงนั้นก่อน <laughs> คนละครึ่งยี่สิบล้านสิทธิ์ ตัวนี้ครับ ก็มี มีลมเป็นบางช่วง <laughs> สำหรับคนละครึ่ง คนละครึ่งพลัดนะครับเนาะ เอาก็ให้สำเร็จให้สำเร็จทุก ทุกคนนะครับเนาะยินดีด้วยครับที่กับทุกท่านที่ทำสำเร็จแล้วนะครับเนาะก็รอวันที่ยี่สิบเก้าตุลานะครับเริ่มใช้ จ่ายนะครับ วันแรกนะครับเนาะ ก็ วันละสองร้อยนะครับเนาะไปจนถึงเดือนธันวานะครับเนาะเอา อย่าลืมนะพี่น้อง เฝ้าลงเฝ้าใช้ <laughs> เอา ครับสำหรับคลิปนี้นี่ก็ฝากไว้แค่นี้ครับฝากกดติดตามช่องทรง ชาแนลไว้ด้วยนะครับเด้อครับขอบคุณทุกไลค์หัวใจทุกดวงขอบคุณทุกการติดตามครับสบายดีสวัสดีครับ